สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับสมุนไพรนะครับ วันนี้ก็มาเที่ยวชมป่าชมเขากันครับ สมุนไพรสำหรับ บรเพ็ดพุงช้างนะครับ หรือว่าว่านสบู่เลือดนะครับ บางแห่งก็เรียกกระท่อมเลือดก็มีนะครับ ลักษณะใบนะครับก็จะเป็นใบคล้ายๆ ใบบรเพ็ดนะครับ สำหรับสรรพคุณก็มีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นะครับต้มดื่มน้ำกินนะครับ ใช้หัวนะครับ ก็ฝานๆนะครับ เอาไปตากแดดพอประมาณนะครับ แล้วนำมาดองเหล้าดื่ม ครับหรือใช้ต้มดื่มก็ได้ หรือใช้ผสมกับตัวยาชนิดอื่นนะครับสรรพคุณ ก็จะแก้โรคเรื้อนนะครับโรคเรื้อนน้อยเรื้อนใหญ่นะครับแก้มะเร็งนะครับคุดทะราด นะครับกลากเกลื้อนแก้หืดแก้หอบนะครับบำรุงเส้นประสาทนะครับ บำรุงร่างกายนะครับ แก้ผอมแห้งแรงน้อย นะครับใช้ดองเหล้ากินนะครับ หรือว่าต้มดื่มนะครับ ผมก็รักษาโรคหัวใจนะครับ รักษาโรคโลหิตจางนะครับ แก้เลือดลมไม่ดีนะครับ ความดันโลหิตต่ำโลหิตสูงนะครับ ก็ใช้เป็นโรคปอดพิการไตพิการนะครับ ช่วยกระจายเส้นลมนะครับ หรือว่าช่วยรักษานะครับลมบ้าหมูนะครับสำหรับใช้หัวนะครับ ผมสรรพคุณก็มีมากมายนะครับ ก็ช่วย ลดอาการผอมแห้งแรงน้อยนะครับ ช่วยรักษามะเร็ง ยับยั้งเชื้อนะครับ รักษาโรคหัวใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานนะครับ หลักๆก็ใช้บำรุงกำลังนะครับ ขับเสมหะบำรุงเลือดนะครับบำรุงสมอง สำหรับ นะครับคุณทั้งหลายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับ หรือว่าโรคปัญญาอ่อนนะครับ ก็ใช้รักษาจะมีอาการ ง่วงนอนนะครับผม หรือว่าจะใช้นะครับนำหัวนะครับมาต้มเป็นยาปรุงนะครับบำรุงโลหิตของสตรีอยู่ครรภ์ นะครับก็ได้นะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับผมหรือว่าใช้เถานะครับนำมาเป็นยาขับพยาธินะครับผม หรือว่าใช้ใบใช้ดอกนะครับใช้รักษาโรคเรื้อนใหญ่นะครับ ผมรักษาโรคเรื้อน เล็กเรื้อนใหญ่ได้นะครับผมหรือว่าใช้นะครับดองเหล้านะครับ ใช้ฝานๆเป็นแห่งๆนะครับ3-4ท่อนนะครับ ก็นำมาดองเหล้านะครับ ดองเหล้าขาวนะครับ หรือว่าใช้ดองกับน้ำตาลนะครับ หรือว่าใช้ดองกับ ต้มดื่มนะครับ ผสมกับยาชนิดกำลังนะครับ ก็จะเป็นยาระดับกลางไปหาบนครับสำหรับ ของต้นบรเพ็ดพุงช้างนะครับ ผมสรรพคุณก็มีมากมายนะครับ เป็นยาสรรพคุณ 40 กว่าชนิด 40 อย่างนะครับ ผมก็ควบคุมได้หมดทุกโรคนะครับ ผมก็มีหลายอย่างนะครับ แต่หลักๆนะครับก็ใช้เป็นยาอายุวัฒนะบำรุงหัวใจบำรุงหัวจิตหัวใจนะครับ แก้กำลังปวดเมื่อยตามร่างกาย นะครับ ฟอกโลหิตนะครับ แก้เบาหวานนะครับ แก้กำหนดทางเพศก็ได้นะครับ ใช้ดองนะครับ หรือว่าใช้ต้ม นะครับ แล้วก็สรรพคุณก็จะมีอาการง่วงนอนใช้เป็นโรคแก้ ความดันโลหิตสูง แก้ประสาทง่วงนะครับ หรือว่าเป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม